แล้วคลิปมันไม่ชัดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก แต่อย่างน้อยถ้ามันมีแสงสว่าง <laughs> ก็คือมันก็เห็นอะแต่มันไม่มีไง โอเค อ้าว ไฟมาละ อันนี้คือตอนที่ไฟมา เมื่อกี้ไฟอาจจะตกก็ได้นะ แต่ว่าถ่ายมุมนี้มันก็ชัดอยู่นะ ถ่ายด้วยมือถือเราอะ จริงๆ ถ้าเราเอาโทรศัพท์มาเราก็จะได้เซลฟี่ด้วยอะ แต่แกเข้าใจปะ มันแปลกมากเลย ถ้าสมมติเราจะเซลฟี่แบบ หรือแบบ นี้ มันจะแปลกมากเลยอะ ทำไงดีอะ อายด้วย <laughs> โอเค สมมติว่าเราจะเซลฟี่กับรูปสักรูปหนึ่ง <laughs> ตลกจังเลย แต่ว่าสวยอยู่มั้ง เอ่อ โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้เอามา <laughs> ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้ เออฉันจะถือกล้องไง มันไม่ลุกดี อย่างนี้เหรอ อย่างนี้แล้วมั้ง <laughs> เราไม่เห็นหน้าตัวเองอะไอ้ถ่ายอยู่ปะ ถ่ายอยู่โอเค เราไม่เห็นหน้าตัวเองอะ ทำตายละ แต่ถามว่าอายไหมก็อายนะ แบบแกฉันถือ อ่า แท็บเล็ตฉันอะ แล้วก็เดินไป อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า อันนี้นี่ที่ไหนไม่รู้เลย เขาบอกว่า <laughs> อย่าไปหันอาหารเขา เราจะโดนเอานะ เดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นมั้ง ก็จะ โซนอื่นก็จะมีโซนนี้ อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปนะคะ แต่เราอาจจะถ่ายคลิปไปเลย <laughs> ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาไง เสียใจมากเลยอะ โอเค นี่ก็คือเป็นอีกโซนหนึ่ง มันน่าจะสวยแล้วมั้ง ถ่ายกระแสไง สมมุติว่านี่คือการถ่ายรูป เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปแคปเอา เอ๊ะโตะ อ๋อ อันนี้โซนใหม่ ฮะ ไม่ใช่โซนใหม่หรอก เป็นโซนที่ฉันยังมาไม่ถึง อันนี้ อ๋อ มีคอมแปร์จีนด้วย ถามว่าอ่านออกสักตัวไหม ไม่เลย เขาบอกว่าเดี๋ยวพิธีก็จะเปิดละ โอเค อืม ทำไงดีอ่ะ เอาไม่เป็นไร เราจะมายืนอยู่ตรงนี้ <laughs> อ่ะ เราเปิดงานสมมติ เอาละค่ะทุกคน สวัสดีทุกคน แต่งตัวไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เห็นหรอก สวัสดีทุกคน คนมองอ่ะ <laughs> นี่ วันนี้เรามาอยู่กันกับงานที่มีชื่อว่า นิทรรศการศิลปะจีนหมึกสีสันแห่งมิตรภาพเฉลิมฉลอง ครบรอบ ห้าสิบ ปีแห่งมิตรภาพไทยจีน เออ ผลงานเขียนภาพและลายมือจาก ยูนหนานเมืองงามแห่งพหุวัฒนธรรม พหุวัฒนธรรมก็คือวัฒนธรรมร่วมเนาะ ก็คือจะจัดเป็นจูลาหลงกง ต้าเฉวยปะ เออทำไมกูอ่านออกวะ โอเคเอ่อจริงๆแล้วก็ <laughs> อายว่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะแบบควิกควิกถ่ายรูปแต่เขาไม่ได้ห้ามนี่นะ แต่เราก็จะดูแปลกไง ถ้าเราอ่ะโอเค <laughs> อ่าต้องสติดีวะ แกแต่แต่เนี่ยอะไรคือเหตุผลที่ทำไมฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้โทรศัพท์มาตายแล้ว ชิบหายละ แก ไม่กล้าไปถ่ายข้างในเลยอะ อ่ะถ่ายข้างนอกก็ได้แหละเอาโอเคทุกคนอ่ะวันนี้เราอยู่กันที่งาน หมึกสีสันแห่งมิตรภาพนะคะ จริงๆถ่ายไปรอบนึงแล้วแต่ว่า จริงๆรอบเดียวก็พอแล้วป่ะ แต่ว่าไฟเขามันจะแบบว่า อันนี้ก็จะเป็นอ่าโซนด้านนอกนะคะ เฮ้ย ก็ดูโล่งดีนะ แล้วกูมาคนเดียวว่ะไม่มีเพื่อนมาเลย ไม่มีเพื่อนมาเลยอ่ะ ก็เสียใจมากเลยเพราะว่าเราพูดจีนไม่ได้ จริงๆถ้าพูดจีนได้มันคงจะดีมากเลยนะ เนี่ยเรา <laughs> ไม่อยากให้ใครเห็นหน้าหรอวะ มันต้องหาแบบ something มาปิดหน้าไว้ โอเค ก็ แล้วเขาจะเปิด เขาจะปิดไฟทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ทำไมเขาไม่เปิดไปเลยอ่ะ อ่ะเราจะมาดูสักภาพหนึ่งแล้วกัน เอาภาพนี้กัน อ่ะ โอ้โห กล้องกระจุยเลย เสน่ห์ตากแดน โจหลี่เจี้ยน น่าจะเป็นชื่อปะ ชื่อคนวาด แล้วก็ภาพวาดจีน มันก็สวยอะดีแหละ แต่ว่าบางทีฉันอาจจะไม่ได้ อืม เข้าถึง เพราะมันครั้งแรกมั้ง อืม ข้างหลังคืออะไรอ่ะ อยากเข้าห้องน้ำอยู่นะ อ๋อ อ๋อ ห้องน้ำอยู่นี่ งั้นเดี๋ยวเราขอปิด ขอปิด ปิดนี้ก่อน ปิดนี้ก่อน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอพักคลิปแป๊บ ตอนนี้หน้าจอเปียกมากเลย กูจะเซ็ตผมไงดีวะ เพิ่งไปตัดผมมาอีก อ่ะ สมมติถ่าย นี่ก็ดูดีอยู่นะ แต่ตัวจริงนี่คือไม่ได้เลย โอเคเราไม่ได้ หน้าเราไม่ได้เหมือนคนจีนหรอกมั้ง เอ่อ ถามคนจีนแล้วเขาบอกว่าหน้าเราเหมือนคนญี่ปุ่น แล้วก็แบบว่า จริงเหรอ จริงๆยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ เพราะว่าตื่นเต้นไง แล้วก็เครียดด้วยไม่ได้เอาโทรศัพท์มา อันนี้คือแท็บเล็ตที่เราเอามา ก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เออช่างมันเถอะ ไป อันนี้คืออะไรจ๊ะ โอ้ <laughs> อยากเสือก <laughs> เพิ่งไปล้างหน้ามาก็รู้สึกว่า โอเคไหนๆก็เขาเขาก็เปิดมาแล้วอะ คือจริงๆเราอาจจะเดินไม่ครบทุกภาพอะ คือถ้าไม่เข้าใจว่าคอนเซปต์ว่าถ้าเรามาดูแบบว่าภาพวาดเราจะต้อง เราจะต้องดูยังไงเราต้องดูชื่อภาพไหมหรือเรารู้สึกว่าชอบรูปไหนเราก็ถ่ายกับรูปนั้น ในหัวฉันก็คือ ชอบรูปไหนก็ถ่ายกับรูปนั้น โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้ากัน โอเคอ่ะ เขาก็จะเห็นเราจากกล้องด้านหลังไงเลย อ๋อเราถ่ายกล้องหลังไงกล้องหน้ามันแตกอะทุกคน พอแล้วมั้ง เดี๋ <laughs> ยวพอแล้วแหละพอแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานกัน ถ้ามีโอกาสฉันไม่อยากถ่ายละ ฉันไม่อยากถ่ายแล้วจริง แต่เขาคงไม่มีให้แบบฉันต้องถ่ายหน้าฉันดิ โอเคทุกคนเราจะถ่ายหน้าแค่หน้าเราเพราะว่าป้องกันไม่ให้แบบ ใครเขามาจับได้อะไร เป็นเอ่อ something เดี๋ยวนะฮะ <laughs> อันนี้เป็นเค้กเหรอ เอากินกินซะหน่อยก็ได้มึงอุตส่าห์มาแล้ว น้ำน้ำไม่อยู่น้ำมันมีอยู่ อ๋อ มีน้ำชาให้กินด้วย
รับอะไรดีคะ
มีน้ำอะไรบ้างอ่ะ
มีชาแล้วก็กาแฟแล้วก็ไมโลค่ะ
เอาไม่รู้
ได้ค่ะ
โอเคครับ